ฟังคำอธิบาย เคยหุงข้าวด้วยฟืนไหม หรือเตาถ่านนะ ที่ให้ทำอย่างนี้เนี่ย เปรียบเหมือนดังร่างกายเราเป็นเตา เตาฟืนนะ ลมหายใจเหมือนฟืนนะ ทุกวันนี้เราเราใช้วิธีกระบวนการ รีบยัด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 ฟืนใส่เข้าไปให้ไฟมันลุก ที่จริงเนี่ยถ้ายัดฟืนใส่ให้ไฟมันลุก จนฟืนมันแน่นเตาเนี่ยไฟมันจะลุกเยอะไหม มันไม่มีช่องว่างให้อากาศเข้าการเผาผลาญก็ไม่ดี ฟืนที่ใส่เข้าไปก็เสียเปล่า ทีนี้เข้าใจหรือยังว่าทำไมให้หายใจแล้วกั้นลม เพื่อทำให้เกิดช่องว่างในการเผาผลาญพลังงานที่เราเข้าไปมันจะทำให้เกิดสมดุล สมดุลของชีพจรและสมดุลภายในธาตุ แต่ไม่ใช่หายใจอย่างนี้เป็นปกติทุกครั้ง โดยเหตุผลว่ามนุษย์เนี่ยเคยชินกับการฟืดฟาดฟืดฟาด ไม่มีวิธีการที่จะบริหารจัดการลมหายใจอย่างถูก ที่สอนอย่างนี้เนี่ยได้มาจากคำสอนในอานาปานสติข้อว่า มีสติรู้ลมหายใจเข้าระงับกายสังขาร แล้วจึงหายใจเข้า หลวงปู่เทียบดูกับการระงับกายสังขารคำว่าระงับกายสังขารคือระยะเวลาที่เราไม่ปรุงแต่ง มันใช้ช่วงจังหวะเวลาหนึ่งแล้วจึงหายใจครั้งหนึ่ง เพราะงั้นการระงับกายสังขารหนึ่งครั้งก็เท่ากับว่าเราหายใจเข้าแล้วปล่อยเวลาให้การเผาผลาญพลังงานมันทอดระยะจนหมดแล้วจึงหายใจ ออกอย่างนี้เป็นต้น หาย หายใจเข้าระงับกายสังขารแล้วจึงหายใจเข้าระงับกายสังขารแล้วจึงหายใจออก ไม่ปรุงแต่งกายสังขารแล้วจึงหายใจเข้า ไม่ปรุงแต่งกายสังขารแล้วจึงหายใจออก เห็นไหมว่ามันมีจังหวะชอบทิ้งช่วงทิ้งช่วงในการที่จะระงับการปรุงแต่งทั้งปวง ซึ่งมันใช้เวลามากพอสมควรแต่ทุกวันนี้เราไม่ใช่อย่างนี้ไง ที่จริงคำสอนชั้นเนี่ยมันเป็นชั้นสูงแล้ว คำสอนระดับเนี่ยมันเป็นระดับที่สูงแล้วเพราะระดับแรกๆเนี่ยเขาจะสอนให้รู้ลมหายใจรู้เข้ารู้ออกรู้สั้นรู้ยาวรู้ว่าเข้าสั้นรู้ว่าออกยาวรู้ว่าออกยาวรู้ว่าเข้าสั้นอย่างนี้เป็นต้น มันเป็นขั้นที่สี่ที่ห้าแล้วจึงจะระงับกายสังขาร ไอ้นั้นการหายใจเข้า แล้วปล่อยให้ลมมันได้เผาไหม้เหมือนกับใส่ฟืนเข้าไปแล้วมีอากาศอยู่ในเตาพอเหมาะ ฟืนมันก็จะลุกแล้วเกิดไฟได้อย่างเต็มที่เกิดพลังงานได้อย่างสมบูรณ์แต่ทุกวันนี้เราไม่ใช่เรายัดใส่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 มีฟืนเท่าไหร่ยัดใส่หมดเตามันก็แน่นอากาศก็ไม่เข้า มันจะลุกบ้างไม่ลุกบ้างดำดำติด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 ดับดับ แล้วจะให้ลุกดีก็เป่าปูดปูดปูดเข้าไป อย่างนี้เป็นต้น เสียเวลาเสียฟืน เสียพลังงาน กว่าจะได้ความร้อนเท่าที่เราใส่ฟืนทีละน้อยแล้วก็ปล่อยให้มันเผาไหม้อย่างเหมาะสม ซึ่งมันต่างกันมาก งั้นหลวงปู่จะบอกว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่จะกระตุ้น กระตุ้น ภูมิคุ้มกันในร่างกายและรักษาชีพจรให้เกิดสมดุลรักษามหาภูตรูปทั้งสี่ให้เกิดสมดุล มันไม่ทำให้ทุรนทุรายมากเกินไป กลับไปฝึกซะให้ชำนาญ เอาละแค่นี้ละ เตรียมถวายทานว่านะโมสามจบ
นะ โมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมินาสกาเรนะ
อิมินาสกาเรนะ
พุทธังอภิปูชยามะ
พุทธังอภิปูชยามะ
ข้าพเจ้าขอบูชาพระพุทธเจ้า
ข้าพเจ้าขอบูชาพระพุทธเจ้า
ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้
ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้
อิมินาสกาเรนะ
อิมินาสกาเรนะ
ธัมมังอภิปูชยามะ
ธัมมังอภิปูชยามะ
ข้าพเจ้าขอบูชาพระธรรม
ข้าพเจ้าขอบูชาพระธรรม
ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้
ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้
อิมินาสกาเรนะ
อิมินาสกาเรนะ
สังฆังอภิปูชยามะ
สังฆังอภิปูชยามะ
ข้าพเจ้าขอบูชาพระสงฆ์
ข้าพเจ้าขอบูชาพระสงฆ์
ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้
ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้
สาธุวันทา
สาธุวันทา
คุณบิดามารดา
คุณบิดามารดา
สาธุวันทา
สาธุวันทา
คุณครูบาอาจารย์
คุณครูบาอาจารย์
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าบังสุกุระจีวร
ผ้าบังสุกุระจีวร
กับทั้งของสังฆทาน
กับทั้งของสังฆทาน
และบริวารทั้งหลายเหล่านี้
และบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
เพื่อเป็นพุทธบูชา
เพื่อเป็นพุทธบูชา
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
บูชาพระมหาโพธิสัตว์เจ้า
บูชาพระมหาโพธิสัตว์เจ้า
บูชาพระอริยสงฆ์เจ้า
บูชาพระอริยสงฆ์เจ้า
บูชาคุณบิดามารดา
บูชาคุณบิดามารดา
และบูชาคุณ ครูบาอาจารย์ ขอพระสงฆ์ทั้งหลาย โปรดจงรับ ซึ่งเครื่องบูชา ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อให้สำเร็จประโยชน์ และความผาสุก ความเจริญรุ่งเรือง แก่ตัวข้าพเจ้า แก่ครอบครัวข้าพเจ้า แก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ตลอดกาลและนานเทอญ สา ธุ
กราบ กราบ กราบ
สังฆทานและสิ่งของทั้งหลายที่ลูกหลานถวายหลวงปู่รับแล้วนะลูกยกให้เป็นสมบัติของวัดและมูลนิธิเพื่อใช้ในกิจกรรมสาธารณสงเคราะห์สาธารณประโยชน์ของท่านทั้งหลายอนุโมทนา ผ้าไตรจีวรเดี๋ยวเขาเอาไว้ใช้สำหรับบวชพระถวายพระราชกุศล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววันที่ห้าธันวา แจ้งไปด้วยว่าใครจะมาบวชก็เขารับสมัครบวช วันปรืนนี้ใช่ไหมเป็นวันตักบาตรเทโว ใช่ไหม เออ ฮะ วันนี้อาทิตย์จันทร์อังคาร เออ งั้นก็ ตักบาตร เทโวเสร็จแล้วฟังธรรมปฏิบัติธรรมแล้วก็เดี๋ยวเย็นๆบ่ายๆไปสวดมนต์ที่ ที่วิหารพระโพธิสัตว์ สวดให้ พระคติคันโพธิสัตว์ท่านได้ฟังบ้าง กำลังให้เขาเรียบเรียงคำบูชาสรรเสริญ พระมหาโพธิสัตว์ให้เขาให้เขารจนาประกวดกันยังไม่ถึงไหนแล้วก็ยังไม่รู้ เดี๋ยวเอาไว้ใช้สำหรับสวดมนต์ถวาย ก็ วันพุธตักบาตรเทโวก็ขอเป็นข้าวสารอาหารแห้งแล้วเขาจะได้เอามาใช้ แจกมหาทานในวัน ที่ห้าธันวา สามพันกว่าครอบครัว แล้วก็เอาไว้ใช้ในงานวันเด็กวันเด็กปีนี้หลวงปู่ก็จะจะเลื่อนเวลามาเป็นวันเป็นตอนเย็นเพราะกลางวันมันร้อน ทรมาน เด็ก ทรมานคนทำงานด้วย แล้วก็เปลืองเต็งด้วยเกะกะ ก็เลื่อนมาเป็นวันตอนเย็นประมาณสักสองไอ้สองโมงเย็นสี่โมงเย็นเลยเลิกเอาสามทุ่ม ประมาณนั้นอ่ะ ได้บรรยากาศหน่อย ก็ ปีนี้ก็น่าจะเป็นหมื่นนะนะเพราะปีที่แล้วก็ตั้งแปดพันเก้าพัน เออทั้งพ่อทั้งแม่มาด้วย เออเตรียมเตรียม วางแผนกันไว้แล้วกันว่าใครจะช่วยเหลือ อนุเคราะห์เรื่องอาหารการกินอะไรอย่างไร หลวงปู่ให้เขาไป เตรียมติดไฟ จะให้เสร็จทันงานวันเด็ก เออทำบุญบริจาคทานแล้วมันสบายใจแต่ตังได้มา มึงให้กูกูก็ไปบริจาคหมดแล้วในเมื่อเช้า ตั้งใจกรวดน้ำ อิทัง โนยาตินัง โหนตุ สุขิตา โหนตุ ยาตโย ขอผลบุญนี้ จงสำเร็จ แก่ญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้า ขอญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้า อันมีบิดาและมารดาทั้งหลาย ปู่ย่าตายายทั้งหลาย ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย เปรตอสุรกายทั้งหลาย ผีสางนางไม้ทั้งหลาย เจ้าที่เจ้าทางทั้งหลาย เจ้าทุ่งเจ้าท่าทั้งหลาย เจ้าป่าเจ้าเขาทั้งหลาย มิตรทั้งหลาย ศัตรูทั้งหลาย และท่านผู้มีพระคุณทั้งหลาย ที่ได้ให้อาหารและปัจจัยสี่แก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้ ให้แก่เทพเจ้าทั้งหลาย ที่ปกปักรักษาข้าพเจ้า และเทพเจ้าทั้งหลาย ทั่วสากลพิภพ และพญายมราช ท่านท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ พระธรณี พระคงคา พระเพลิง พระพาย สรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่เวียนว่ายตายเกิด อยู่ในวัฏฏะสงสาร และณสถานที่แห่งนี้ ขอจงอนุโมทนา ในกุศลผลบุญนี้ อันพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้กระทำแล้วด้วยดี ในครั้งนี้ด้วยเถิด ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมราชินีนาถ พร้อมทั้งพระบรมวงศานุวงศ์ ทุกๆพระองค์ ขอจงทรงพระเกษมสำราญ ทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนาน ขอผลบุญนี้ จงเป็นปัจจัย ส่งผลให้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้เข้าถึง ซึ่งธรรมอันเลิศ สติอันเลิศ สมาธิอันเลิศ ทรัพย์อันเลิศ สุขภาพอันเลิศ อายุอันเลิศ ปัญญาอันประเสริฐ จงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ในชาติปัจจุบันนี้เทอญ ตั้งใจรับพร ภวะตุสัพพะมังคลังขอสัพพระมงคลจ งมีแก่ท่าน รักขันตุสัพพเทวตา ขอเราเทพยดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ทั้งปวง สทาโสทิพระวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ จำเริญธรรมโลกธรรมรักษาทุกคนให้รุ่งเรืองร่ำรวยเดินทางโดยปลอดภัย นี่ไปให้เท่า
ค่ะเรียนเชิญทุกท่าน
ใครที่เป็นโรคหืดหอบที่เมื่อวันที่ถามเนี่ย ไปฝึกคุมชีพจรแบบนี้ แล้วอาการจะดีขึ้นโรคหืดหอบโรคปอดโรคภูมิแพ้ โรคหวัดเรื้อรังอะไร โพรงไซนัสอักเสบเนี่ย ไปฝึกทำซะ เอากราบลาพระ
ค่ะก่อนกราบลาพระเรียนเชิญทุกท่านกราบในความเมตตาขององค์ครูบาอาจารย์พร้อมกันค่ะกราบ กราบ กราบ ค่ะเรียนเชิญทุกท่านกราบลาพระรัตนตรัยด้วยบทอรหังสัมมาพร้อมกันค่ะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ กราบ สวากขาโตภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ กราบ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ กราบ
อืมจำเริญธรรม
กราบ กราบ กราบ